ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างนี้และโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอเท่านี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ
เฮ้ยเสือมาได้ยัง เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นนะเปล่าไม่มีอะไร
ใครอยากฟังคนนั้นน่ะนักบาสหรอน่ารักเวอร์
แค่เก็บลูกบาสให้เขาเฉยๆไม่มีหรอกพี่ว่า
แอะแอะแอะ นี่ข่าวว่าโคตรนักบาสสุดฮอตเหรอเสือเสือ
เหมาะสมกันดีน่ารักหยอกข่าวไวจริงเลยนะเสือ พี่ฟางระวังไว้หน่อยก็ดีนะไอ้ข่าวเสือ ก็จริงที่พลอยพูดอ่ะดูไม่น่าไว้ใจ ไม่เป็นไรหรอกมั้งเสือที่แค่ฟังดีตายไปแล้วตอนนี้ฟังก็เริ่มชอบเสือแล้วแหละ
โอ๊ยฉันอยากจะอ้วก
ป๊อปปี้เป็นอะไรอ่ะส้ม
สงสัยเครียดเรื่องงานมั้ง
เครียดเรื่องงานเหรอ
ไม่รู้ดิสนใจเลย
ใช่เหรอ
เออเรื่องงาน เปล่าแล้วเรื่องงานเรื่องงานเราอะทำไงดีสร้างบ้านอะ
ไม่รู้สิ
ฟัง ทำไม ทำไมต้องเป็นเธอที่คบกับเสือ คนนั้นต้องเป็นฉันสิทำไมทำไม
ฟางเราคบกันมาได้หนึ่งเดือนแล้วนะ ต่อนี้เสือจะสัญญาว่าเสือจะรักฟางคนเดียวเสือจะไม่ทำให้ฟางเสียใจ
ให้มันจริง บอกอะไรอ่ะ
ของนี่เหรอเสือเตรียมให้ฟางโดยเฉพาะเลย เป็นของขวัญที่เราขอร้องไง
นี่น่ารักอ่ะ
นี่นี่ของใส่
ใส่ใส่ใส่
เออ สวยไหม ฟังแต่รักฟังนะ
อืมฟังก็รักเสือนะมาก
ว่า อ้าปาก เอาของหวาน
เฮ้ยป๊อปปี้นั่นมันเสือกับฟางนี่หว่า
เออใช่ด้วย ฟัง
เสือนะเสือ
เข้าไปเลยป๊อปปี้
อ้าวเสือหวัดดี ฟางหวัดดี
อืมเดี๋ยวนี้ป๊อปปี้ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
อ๋อพอดีกลับแล้วแหละ เดินผ่านก็เลยแวะเข้ามา
อ๋อ นี่ดูดิกำไรเสือซื้อให้ฟังน่ารักปะ
ก็สวย
มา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 
กิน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 
ป๊อปปี้กินไหม นี่
อืมไม่อ่ะ กลับแล้วดีกว่า
อ้าว ทำไมกลับไวจังอ่ะ ขอบคุณนะเสือที่มาส่งฟังอ่ะ
อ้าวฟางอยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อืมฟังอยู่บ้านคนเดียว
งั้นเสือขอเข้าไปได้ไหมอ่ะ
มันจะดีเหรอ มัน
ทำไมอ่ะฟางไม่เชื่อใจเสือเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไร ไปก็ได้ เข้าได้
ฟาง บ้านคนเดียวอย่างนี้เหงาแย่เลยนะ
ใช่
อืมเหงา เฮ้ยเสือทำอะไรอ่ะ
ฟางเสือรักฟางนะหรือฟางไม่รักเสือ เรารักกันเราต้องเชื่อใจกันดิ
โทรไปอ่ะทำไมไม่รับ
เออ เมื่อคืนเรานอนไวอ่ะโทษทีนะ
ใช่เหรอสองทุ่มเองนะ
อืมปวดหัวกินยาไปก็เลยแบบหายง่วง
ใช่เหรอวะมึงก็ไม่น่าหรอก
ฟางเรียกมามีอะไรเหรอ
เสือเป็นอะไร ทำไมช่วงนี้ไม่มีเวลาให้ฟังเลย
ฟางก็ต้องเข้าใจดิช่วงนี้งานเสือมันเยอะ
เข้าใจอ่ะเสือ งานเยอะตรงไหน
ก็เนี่ยงานเยอะไปหมดเลย
งานเยอะเหรอ ข้ออ้างว่ะ แล้วที่สัญญาไว้กับฟางอ่ะ
ฟางก็ต้องเข้าใจมันก็เป็นแค่ลมปากอะ
ลมปากเหรอ กล้าพูดนะว่าลมปาก พูดมาอย่างนี้ได้ไงอะฮะ
ก็เพราะฟางมันน่าเบื่ออย่างเงี้ยเลยไม่อยากอยู่กับฟาง
ฟังฟังไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรแค่ผู้ชายคนเดียวอ่ะ ปาปาปากลับบ้านดีกว่า อืม ปาฟัง โหยผู้ชายเร็วๆคนเดียวอ่ะ อย่าร้องไห้ให้มันดี ปะ อืม ฮะกินอะไรอ่ะ แล้ววันนี้กินอะไรดี อืม